สวัสดีครับ ผมชื่อนายรพีพัฒน์ ดวงเอก วันนี้จะมาท่องบทอาขยานมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์กุมารครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ โส โพธิสัตโต ปางนั้นสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ตรัสได้ทรงฟังพระลูกน้อย ทรงกันแสงทุลห้อยวันนั้น กั้นพระโศกมิได้ละอายพระทัยแก่เทพดา ปัณณศาลังปวิสิตวา เสด็จเข้าสู่ภายในพระบรรณศาลา โสภพักตาทรงพระกันแสงสะอื้นไห้ ว่าโอ้เจ้าเพื่อนเข็ญใจของพ่อเอ๋ย เจ้าเคยกระทำกรรมไว้เป็นไฉน จึงมาตกเข็ญใจไร้ยากอนาถา ให้พราหมณ์ชราหลางหลายกาตะแกมา ทำสีหน้าทะโพยโบยตี โอเวลาปานชะนี้ก็สายยัน คนทั้งหลายเขาเรียกกันกินอาหาร บางก็เล้าโลมลูกหลาน ให้อาบน้ำแล้วหลับนอน แต่สองบังอรของพ่อนี้ ใครจะปราณีให้นมน้ำ ก็จะตรากตรำลำบากใจที่ไหนจะเดินได้ด้วยพระบาทเปล่า ทั้งไอแดดจะแผดเผาให้ผุพองจะชอกช้ำคล้ำเป็นหนองลงลามไหล สองสุริยวงศ์ตั้งแต่ว่าจะทรงกันแสงให้ สุดอาลัยของพ่อแล้ว ที่จะติดตาม จะบายหน้าไปหาพราหมณ์เมื่อยามเย็น เฒ่าจัญไรไหนเลยใครจะเห็นด้วยสองเจ้า มีแต่จะรุกเร้าคำรามตี ทาชีเอ๋ยกะไรเลยไม่เกรงขาม เราบ้างเมื่อยามจน จะคิดดูบ้างเป็นไรว่าลูกทั้งสองคนคู่ชีวาน ยังตัดใจให้ขาดมิให้เสียประโยชน์ แต่ก่อนโสดค่าสินไถ่สืบมาถึงสี่ชั่ว ผู้อื่นรู้ก็เกรงกลัว ไม่ทำได้เหมือนพราหมณ์ผู้นี้ วาริสเสวเมสโต เสมือนหนึ่ง พรานเบ็ดมาตีปลาที่หน้าไซ บรรดาปลาจะเข้าไปให้แตกฉาน ตัวเราผู้ทำทานเหมือนตัวปลา พระโพธิญาณในภายภาคหน้านั้นคือไซ ปรารถนาจะเข้าไป จึงยกพระลูกให้เป็นทานบารมี พระลูกรักทั้งสองสีดังกระแสสิน พราหมณ์ประมาทหมิ่นมาด่าตี เสมือนกระทุ่มวาลีให้ปาตื่น นำพระทัยท้าวเธอถอยคืนจากอุเบกษา บังเกิดอวิชชามาห่อหุ้ม พระปัญญานั้นกลัดกลุ้มไปด้วยโมโหให้ลุ่มหลง โทโสเขาสำส่งให้บังเกิดวิหิงสาขึ้นทันทีว่า อุแม อุแม พราหมณ์ผู้นี้นี่อาจองค์ทนงหนอ มาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจ ทชีเอ๋ยกะไรเลย ทชีเอ๋ย กูมาอยู่ป่าเปล่าเมื่อไร ทั้งพระคันสินชัยก็ถือมา ธนุจาปังคเหตวา ก็ทรงพระแสงธนูศรกสันมันกลับมือพราหมณ์ ฆ่าพราหมณ์ผู้นี้เสียเถิดลือ เธอก็หืดหืออยู่แต่ในพระทัยภายหลัง จึงตั้งสมาธิพิจารณาในพระอริยประเพณีหนอพุทธลางกูล แต่ก็รู้ว่าอาตมานี้เพิ่มพูนมหาปุตตะ บริจาคเจียวสิว่า เมื่อพระปัญญาบังเกิดมี พระบรมราชฤๅษี เธอจึงสั่งสอนพระองค์เองว่า โภ เวสสันตระดูกรมหาเวสสันดร อย่าอาวรณ์โวเวทำเน่าเขา ข้ากับเจ้า ข้ากับเจ้าจะตีกัน ข้ากับเจ้าจะตีกันไม่ต้องการให้ลูกเป็นทานแล้ว ยังมาสอดแคล้วในภายหลัง ท้าวเธอจึงตั้งสมาธิระงับระดับพระวิโยค กั้นพระโศกแล้ว พระพักตร์ผ่องแผ้วแจ่มใส ทองอุไร ดังทองอุไรทั้งแท่ง ดังทองอุไรทั้งแท่ง อันบุคคลจะแกล้งหล่อแล้ว วางไว้ในพระอาสม พระปิยบุตรบะดัง ตั้งแต่จะเชยชมพระปิยบุตรบารมีแห่งหนอ พระสินสีเจ้านั้นแล ขอบคุณครับ อาจจะพลาดนิดนึง อาจจะจำไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับคุณครู สวัสดีครับ